ข้อ หกสิบห้า นะครับ ให้เขียนสมการการเคลื่อนที่เป็นวงกลม ก็จะประกอบด้วยสมการทั้งหมด ห้า สมการ ตามนี้นะครับ ความเร่งสู่ศูนย์กลาง สัญลักษณ์ก็ใช้ตัว A subscript C หรือ A subscript R subscript C ก็ย่อมาจากคำว่า centripetal force นะ centripetal ก็คือสู่ศูนย์กลาง หรือ R ก็คือตามแนวรัศมีนั่นเองนะ ตามแนวรัศมีก็คือเส้นตรงที่ลากเข้าสู่จุดศูนย์กลาง นั้นความเร่งสู่ศูนย์กลางหรือความเร่งตามแนวรัศมีนะครับ จะมีค่าเท่ากับ v กำลังสองส่วน r เมื่อ v เนี่ยคือความเร็วในแนวเส้นสัมผัส ความเร็วในแนวสัมผัส กรณีการเคลื่อนที่เป็นวงกลม แล้วก็ r คือรัศมีของวงกลม รัศมีของการเคลื่อนที่เป็นวงกลมนะครับ นอกจากสมการที่ a เท่ากับ v กำลังสองส่วน r แล้วยังมีรูปของสมการ a เท่ากับโอเมก้ากำลังสอง r เมื่อโอเมก้าคือความถี่เชิงมุมนะครับ ความถี่เชิงมุมความเร่งล่ะ นอกจากความเร่งสู่ศูนย์กลางแล้ว เนื่องจากการเคลื่อนที่เป็นวงกลมเนี่ย จะมีสองแนวนะครับ ก็คือแนวสู่ศูนย์กลางกับแนวสัมผัส ความเร่งในแนวสัมผัสก็จะหาได้จากความเร็วในแนวสัมผัส หารด้วยเวลานะครับ ก็คือ dv by dt จะมีค่าเท่ากับ alpha r เมื่อ alpha คือความเร่งเชิงมุม เรามีความถี่เชิงมุมโอเมก้าใช่ไหมนั้นความเร่งเชิงมุมอัลฟาก็คือ d โอเมก้า by dt นะครับ ความเร่งสุทธิก็คือเราเอาความเร่งในแนวสัมผัสกับความเร่งในแนวสู่ศูนย์กลางมารวมกันนั่นเองนะครับ สมการอีกอันหนึ่งที่เราควรจะต้องรู้ก็คือความถี่เชิงมุมนะครับ หรือความเร็วเชิงมุมนะครับ ใช้ได้ทั้งสองคำนะครับ ก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของมุมนั่นเอง เมื่อเซตาคือมุมที่เปลี่ยนแปลงไป ถ้าพิจารณาการเคลื่อนที่เป็นวงกลมนะครับ เรามีวงกลมแบบนี้ จุดศูนย์กลาง รัศมี R ถ้าวัตถุเคลื่อนที่เป็นได้ระยะทาง S เซตาก็คือมุมที่ถูก ล้อมรอบโดยระยะส่วนโค้ง S นะครับ d theta by dt นะครับ ก็จะสัมพันธ์กับ v ส่วน r เมื่อ v คือความเร็วแนวเส้นสัมผัสนะครับโอเมก้ามีหลายสมการนะ โอเมก้าเท่ากับ d theta by dt ก็ได้ เท่ากับ v ส่วน r ก็ได้ เท่ากับสองพายส่วน t ก็ได้นะครับ เมื่อ t t คือคาบการเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็มีค่าเท่ากับสองพาย f f คือความถี่ ความถี่คืออะไรก็คือ เมื่อมันเคลื่อนที่เป็นวงกลมเนี่ย แล้วกลับมาครบหนึ่งรอบ เวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบก็คือคาบนะครับ ความถี่ก็คือเป็นส่วนกลับ คาบก็จะมีหน่วยเป็นวินาที ความเร็วเชิงมุมก็จะมีหน่วยเป็นเรเดียน per sec นะครับ ความถี่ f ก็จะมีหน่วยเป็นรอบต่อวินาที หรืออีกทีบางทีเราก็จะเรียกว่าหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์นะครับ